อีกหนึ่งเรื่องค่ะที่ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีเช่นเดียวกันนะคะกับพี่น้องผู้ใช้แรงงานค่ะคุณผู้ฟังซึ่ง เมื่อวานนี้ที่ผ่านมานะคะในเรื่องของ ค่าจ้างค่าแรงขั้นต่ำค่ะคุณผู้ฟังคณะกรรมการค่าจ้างขั้นต่ำเนี่ยเขาได้มีการเห็นชอบปรับค่าจ้างขั้นต่ำรอบที่2 400 บาทใน10จังหวัดนำร่องจะเริ่มสงกรานต์นี้ค่ะ13 เมษายน 2567 เป็นต้นไปนะคะซึ่งเมื่อวานนี้ที่ผ่านมานะคะคณะกรรมการค่าจ้างชุดที่ 22 ได้มีมติในการประชุมครั้งที่ 3/2567 เห็นชอบในเรื่องของการกำหนดอัตราค่าจ้างขั้นต่ำประเภทกิจการโรงแรมเพื่อใช้สำหรับนายจ้างและก็ลูกจ้างที่ทำงานในสถานประกอบการประเภทกิจการโรงแรมในระดับ4ดาวขึ้นไปค่ะแล้วก็มีลูกจ้างตั้งแต่50คนขึ้นไปโดยให้ปรับอัตราค่าจ้างขั้นต่ำเป็นเงินวันละ400บาทแล้วก็ให้มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่13เมษายนนี้เป็นต้นไปค่ะนำร่องในเขตพื้นที่จังหวัด10จังหวัดนะคะได้แก่จังหวัดอะไรบ้างมาดูกันนะคะ1ก็คือที่กรุงเทพมหานครค่ะเฉพาะเขตปทุมวันและก็เขตวัฒนานะคะต่อมาคือที่จังหวัดกระบี่ค่ะเฉพาะเขตองค์การบริหารส่วนตำบลอ่าวนางจังหวัดชลบุรีค่ะเฉพาะเขตเมืองพัทยาจังหวัดเชียงใหม่เฉพาะเขตเทศบาลนครเชียงใหม่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะเฉพาะเขตเทศบาลหัวหินจังหวัดพังงาเฉพาะเขตเทศบาลตำบลคึกคักนะคะแล้วก็ที่จังหวัดภูเก็ตค่ะจังหวัดระยองเฉพาะเขตตำบลบ้านแพจังหวัดสงขลาเฉพาะเขตเทศบาลนครหาดใหญ่และจังหวัดสุราษฎร์ธานีเฉพาะเขตอำเภอเกาะสมุยนะคะเนื่องจากอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเนี่ยเป็นอุตสาหกรรมที่มีความสำคัญต่อเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศไทยของเรานะคะขณะที่ธุรกิจการให้บริการที่พักแรมเนี่ยก็มีการขยายตัวสูงอย่างต่อเนื่องและ10พื้นที่จังหวัดดังกล่าวที่เราบอกกันไปเนี่ยก็เป็นพื้นที่จังหวัดที่มีรายได้จากการท่องเที่ยวสูงนะคะคณะกรรมการค่าจ้างจึงได้กำหนดอัตราค่าจ้างขั้นต่ำประเภทกิจการโรงแรมในครั้งนี้เพื่อที่จะขับเคลื่อนในเรื่องของเศรษฐกิจในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวซึ่งเป็นอุตสาหกรรมที่มีความสำคัญต่อเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศนะคะฉะนั้นเนี่ย13 เมษายนนี้เป็นต้นไปนะคะสำหรับผู้ใช้แรงงานที่อยู่ในประเภทกิจการโรงแรมนะคะหรือว่าผู้ที่ทำงานตามโรงแรมรีสอร์ทต่างๆค่ะคุณผู้ฟังก็จะได้ปรับค่าจ้างขึ้นเป็นวันละ400บาทนะคะแต่ก็ไม่ได้ทั้งหมดค่ะอย่างที่เราบอกไปมี10จังหวัดนะคะแล้วก็เฉพาะบางเขตเท่านั้นนะคะที่เราบอกกันไปเมื่อสักครู่นี้นั่นเองนะคะ